วันนี้ Two Goduction จะพาคุณไปที่ Amari Watergate กรุงเทพเราจะพาคุณไปกินหรูอยู่สวีทกับแพ็กเกจ Staylicious เพียง สามพันห้าร้อย บาทสำหรับ สอง ท่าน พักเต็มอิ่ม สามสิบหก ชั่วโมง สามารถเช็คอินได้ตั้งแต่ แปดโมงเช้า และเช็คเอาท์ได้ถึง สอง ทุ่มของวันถัดไป สวัสดีครับ วันนี้เพจ Two Goduction จะพาคุณไปที่โรงแรมอมารีกรุงเทพ และวันนี้นะครับเราจะมารีวิวแพ็กเกจ Staylicious ของทางโรงแรมนั่นเองครับ เพียง สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับ ก็จะได้พักในห้องสวีทที่มีขนาดใหญ่สำหรับห้องสวีทนะครับก็จะมีส่วนที่เป็นของห้องนั่งเล่นครับ แล้วก็จะมีส่วนครัวที่สามารถนั่งรับประทานอาหาร หรือดินเนอร์แบบโรแมนติกได้ในห้องนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของห้องนอนครับ ซึ่งห้องนอนของห้องสวีทนะครับจะมีทั้งหมด สอง ห้องครับ มาที่ห้องแรกนะครับเป็นห้อง Master Bedroom มีอ่างอาบน้ำในตัวนะครับพร้อมกระจกบานใหญ่ถูกใจคุณผู้หญิงอย่างแน่นอนครับ ซึ่งห้อง Master Bedroom นะครับสามารถมองเห็นวิวเมืองได้อย่างสวยงามนะครับ นอกจากนั้นยังมาพร้อมกับเตียงใหญ่สำหรับวิวที่เราได้ในวันนี้นะครับจะเป็นวิวฝั่ง Central World ครับ ต่อมานะครับไปดูในส่วนของห้องนอนที่สองนะครับซึ่งจะเป็นห้อง Premier จะ connect ตรงบริเวณห้องนั่งเล่นสำหรับห้อง Premier นะครับจะมีทั้งหมด สอง เตียงครับ มีห้องน้ำทีวีมินิบาร์นะครับแยกเป็นของตัวเองด้วยนะครับ นอกจากนั้นนะครับเรายังได้สั่งตัว Afternoon Tea Set นะครับราคาเพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทบวกๆสำหรับ สอง ท่านเท่านั้นเองครับ ต้องบอกเลยว่าอาหารที่มากับเซตชานั้นเนี่ย ดีมากๆเลยครับ อย่างที่บอกไปนะครับในแพ็กเกจนี้เราจะรวมดินเนอร์แบบ สาม คอร์สสำหรับ สอง ท่านนะครับ ซึ่งเมนูที่ให้มาเนี่ยก็หลากหลายนะครับ สามารถเลือกสั่งได้เลยครับ ต้องบอกเลยว่าอาหารอร่อยมากๆครับ ในส่วนของตอนเช้านะครับ ก็จะมีอาหารเช้ามาเสิร์ฟให้ถึงห้องนะครับ สามารถนั่งทานบนโต๊ะ หรือมานั่งทานบนเตียง ถ่ายรูปสวยๆกับวิวสวยๆก็ได้นะครับ และเนื่องจากเราเช็คเอาท์ได้ถึง สอง ทุ่มนะครับ อย่าลืมสั่งอาหารเที่ยงมาทานนะครับ แล้ววันนี้นะครับเราก็ได้เลือกพิซซ่า สลัดแล้วก็แฮมเบอร์เกอร์มาทานนะครับ กลัวพิซซ่าไม่ยืดไม่เป็นไรครับ เราสามารถเอาไปเข้าไมโครเวฟครับ นี่ยืดแบบนี้เลย ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการมาพักอมารีวอเตอร์เกตกรุงเทพนะครับ ก็คือที่นี่นะครับจะมีสวนลอยฟ้านะครับ สามารถมองเห็นวิวเมือง สามารถมาเดินชมวิวรับบรรยากาศ หรือมาเดินถ่ายรูปสวยๆ ไว้อัพลง ไอ จี ก็ยังได้ครับ คุ้มขนาดนี้อย่าลืมรีบมาจองนะครับสำหรับแพ็กเกจ Staylicious ของทางโรงแรม Amari Watergate กรุงเทพครับสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด subscribe ให้ช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ